เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะไม่หลุดนะครับผมพอดีผมอัดไปแล้วรอบนึงแล้วคลิปมันหลุดขึ้นมานะครับผมก็เลยซวยไปเลยว่าได้นะครับผมมาวันนี้เราจะมาทำการ อธิบายเนาะน่าจะอธิบายเกี่ยวกับการอัพเลเวลของตัวละครแล้วก็การอัปเกรดวิวัฒนาการของตัวละครกันนะครับผมมาเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะสอนเรื่องการอัพเลเวลก่อนซึ่งเลเวลในการอัพ ถ้าตามปกติของเกมนะครับผมมันจะมีระบบเป็นขั้นเป็นตอนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเอาเป็นถ้าพูดถึงตัวอย่าง ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้นะผมแต่ว่า ประเด็นคือผมเอาไปเล่นแบบเป็นอัพต้นไม้หมดเรียบร้อยแล้วไง ประเด็นคือเอาเป็นสายในเลเวลลิงก์หมดแล้วก็เอาเป็นสัก เอาให้เห็นภาพสักกันนะครับ สมมุติว่าผมจะอัพ อัพไม่ได้เพราะว่าเราใส่ต้นไม้หมดแล้วมันใช้ระบบเลเวลลิงก์หมดแล้ว ก็น่าจะปกติอ่ะก่อนเลเวลลิงก์จะมาต้องย้ำนะก่อนระบบเลเวลลิงก์มามันจะมีการอัพตัวละครเนาะซึ่งวัตถุดิบยอมรับว่าสมัยนั้นน่ะถือว่าโหดมากๆเนอมันหายากมากวัตถุดิบในการอัพตัวละครนะครับผมก็คือจะเรียงตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล100นะครับผมจาก100ไป120 120ไป140 160 180 200 220จนถึง240นะครับผมคือ max ของต้นไม้ก่อนอันดับแรกซึ่ง ก่อน max มันจะเป็นต้องใช้ตัวละครทั้งหมด5ตัวใช้5ตัวนะในการเล่นแน่นอนว่าเราต้องเลือกคัดสรรว่าเราจะเอาตัวไหนเป็นตัวตั้ง ซึ่งถ้าเกิดตามปกติของคนทั่วไปเขาจะเอาตัว meta ตามตัวตั้งหรือ อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาตัวละครที่ถือว่าเรามีอยู่แล้วเอามาเป็นตัวตั้งก็ได้นะครับผมในการอัพเลเวลก็ถ้าเป็นผมอ่ะผมจะเลือกเป็นแอมเลตฟอเรน เมอร์ลินคอตี้แล้วก็โอลิเวียนะผมคือตอนนั้นโอลิเวียผมมีเกือบหมดแล้วไงตอนแรกผมจะเลือกเป็นดีแอนแต่ประเด็นคือดีแอนน่าจะไม่ได้นะครับผมโอเคมาก็ เดี๋ยวพอมาถึงต้นไม้ไอ้ตรงนี้จะง่ายมากวัตถุดิบจะถือว่าใช้ง่าย มากๆแค่ว่าจะเสียเวลาหน่อยถ้าเกิดคุณยอมเสียเวลามาฟาร์มก็แป๊บเดียวอ่ะคุณก็เก่งขึ้นนะครับผมมาก็สำหรับระบบ Awaken อันเนี้ยถ้าเกิดผมอธิบายแบบง่ายๆเนาะมันจะมีการอัปเกรดตัวละครซึ่งมันมีบอกหมดแล้วว่า แล้วตอนนี้คือผมกลัวมันค้างนี่แหละประเด็น ซึ่งผมกลัวมันค้างนะผม เอาเป็นตัวอย่าง เอาตัวอย่างแบบให้เห็นภาพแล้วกันนะครับผม ตัวอย่างจะเป็นสมมติเป็นซีวีนะผมซีวีการที่จะอัพตัวละครคุณต้องหามาอีกตัวหนึ่งนะครับผมเพื่อมาอัพเป็นเปลี่ยนจาก SR เป็น SR บวก แล้วก็เปลี่ยนจาก S เปลี่ยนจากกรอบเหลือง ให้เป็นกรอบม่วง แล้วก็เปลี่ยนจากกรอบม่วงให้เป็นกรอบแดง ซึ่งการเปลี่ยนจากกรอบเหลืองให้เป็นกรอบม่วงก็คือคุณต้องหาตัวละครแบบ คือถ้าเป็น ร่าง Chaos กับร่าง Black คุณก็หาแค่ตัวละครของมันเอง แค่นี้ง่าย แต่สำหรับสีสีนะผม Emerald Crimson อะไรอีกอะ Crimson Amber พวกอัมพัน พวกอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวมันมีโทปาสป่ะวะ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ มันจะมีไอ้ Crimson Emerald อัมพันเอ้ยอาโซ อาซัว ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องใช้ตัวละครของตัวละครหลักมาอัพเองนะครับผม ซึ่งต้องเป็นตัวละครธาตุเดียวกันใช้2ตัวนะครับผม แล้วก็ต้องเป็นติดกรอบเป็นม่วงด้วย เช่นกันนะครับผม โอเค ต่อไปถ้าเราจะเปลี่ยนกรอบม่วงให้เป็นกรอบเม็ดแดง ซึ่งแน่นอนเราต้องใช้ตัวละครกรอบเหลือง ของตัวมันเอง เอ้ย กรอบเหลือง เม็ดม่วงของตัวมันเอง1ตัวนะครับผม แล้วถามว่าวัตถุดิบใช้เยอะไหม เยอะมาก ยอมรับว่าเยอะมาก เยอะแบบว่าคนบางคนถึงขั้นขี้เกียจฟาร์มเลย ถ้าเกิดคนแบบไม่รู้ระบบจริงๆอ่ะคือแบบนอนแอ้งแง้งอ่ะ คือแบบมีแต่ซวยกับซวยนะครับผม คือตอนนั้นผมมาเล่นครั้งแรกมั้ง ผมเกือบตายนะเรื่องอัพตัวละครอ่ะ คือก่อนจะเลเวล240อ่ะ มันจะมีระบบแบบคืน shard มาให้เรา มันจะมีระบบคืน shard คืนพวกแบบเม็ดแดง เม็ดเหลือง เม็ดเขียวอะไรเงี้ย คืนมาให้เราหมดเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะมีเปล่านะผมก็เปลี่ยนจากกรอบม่วงให้เป็นเม็ดม่วง ให้เป็นเม็ดสีแดง แล้วก็เปลี่ยนจากม่วงแดงให้เป็นกรอบแดงนะครับผมซึ่งการเปลี่ยนให้เป็นกรอบแดงแน่นอนตัวละครมึงใช้โคตรอูฟูมาก
ยอมรับว่าตัวละครแม่งถือว่าใช้อูฟูมาก
ดูมันใช้ให้หาท่าเดียวกันกับเม็ดแดง1ตัว ซึ่งถือว่าเหี้ยนะยอมรับว่าเหี้ยจริงๆ มันใช้แบบเปลืองมาก แต่ก็ทำไงได้นะ มันต้องเอาไว้กันแบบว่าพวกตัวละครเกลื่อนเซิร์ฟอะ ก็ถือว่าไม่แปลกหรอก แต่ทุกวันนี้แม่งก็สามารถ แต่ถามว่ามันก็เล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ตามปกตินะครับผม แล้วก็เปลี่ยนจาก เม็ด คือถ้าเราจะเปลี่ยนจากเม็ดม่วงให้เป็นเม็ดดำ เอ้ย เปลี่ยนจากเม็ดแดงให้เป็นเม็ดดำก็แน่นอนว่าหาตัวละครของมันอีกตัวหนึ่งมาเพิ่ม <laughs> ท่าเดียวกันด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากจะ อัพเต็มเต็มนะครับผม เปลี่ยนจากกรอบเหลืองให้เป็นกรอบ เอ้ย เปลี่ยน อยากจะเปลี่ยนจากกรอบ แดงให้เป็นกรอบดำ แน่นอนคุณต้องใช้ตัวละครตัวมันเองอ่ะ2ตัว <laughs> ซึ่งถือว่า เหี้ยมากๆ คือมันเหี้ยจริงๆ กว่าคุณจะหาได้อะคุณต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอะถ้าเกิดตั้งใจทำจริงๆอะก็เดือนหนึ่งนะ เดือนหนึ่งเศษๆแต่ถ้าเกิดแบบคนแบบมีเงินก็ประมาณสัก2อาทิตย์ได้นะครับผม แล้วก็แต่ถามว่าพออัพนี้ปุ๊บมันยากไหมต่อไป มันไม่ยากครับ เพราะว่ามันต้องใช้ดาวอัพอะแล้วการใช้ดาวมันถือว่า easy มาก แค่ใช้ตัวมันเองอะจบแล้ว คือมันง่าย มันง่ายแบบง่ายง่าย อันนี้ยอมรับว่าง่ายมากๆนะครับผม แล้วถามว่า เอ้าแล้วตัวมันจะมาจากไหน ซื้อ แล้วการซื้อมันสำหรับเกมเนี้ย มันมีให้ซื้ออยู่แล้วตัวละครอ่ะซึ่ง ถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่อ่ะ คุณฟาร์มนี่ผม Keep on Space Time เยอะๆ คุณต้องฟาร์มวันถ้าตก2วันต่อ1ครั้ง เพราะว่ามันจะรีทุกๆ48ชั่วโมงอ่ะ เนี่ยคุณมาฟาร์มเจ้าเนี่ยสบายสบาย มีตัวละครที่ถือว่าคุณชอบเยอะคือเนี่ยพวก meta ก็มีแอมเลตก็มีคอตี้ก็มี อาร์มอก็มีเนี่ยตัวละครพวกเนี้ยเล่นได้นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดคุณจะฟาร์มตัวเหลือง ผมว่าเอาเวลามาฟาร์มพวกเม็ดฟ้าเม็ดแดงแล้วก็เม็ดเขียวยังดีกว่านะครับผมโอเค ซึ่งเดี๋ยวเรื่อง rune เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม ระบบมันเยอะมากสำหรับเกมเนี้ยถ้าเกิดผมทำทีเดียวก็น่าจะถือว่าหนักสำหรับผมนะ เอาจริงๆ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายอีกทีนึง แล้วก็อาจจะมีภาพประกอบมาด้วยเช่นกันนะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันนะผม ก็สำหรับผมนะขอบคุณมากที่มาติดตามเกมนี้ จนถึงวันเนี้ยผมก็ตกใจเหมือนกัน แม่งขึ้นมารัวๆเลยนะ โอเค ซึ่งไปก่อนละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย